ฟ้าจึง
ไหนอีตา
ไม่เวทนา
ไหนอีตา หญิงอยู่บนนี้
คอย
มาช่วยหญิงด้วย
เฝ้าแต่คอยทุกครา
หญิงถูกขังอยู่ข้างบนนี้
ดวงจันทราไม่
กลับมาก่อน
รอย
นานิตา
เรือนมาไกล
นานิตา
เรา
กลับมาช่วยหญิงก่อน นานิตากลับมาช่วยหญิงก่อน นานิตา นานิตาหญิงอยู่นี่ นานิตา
นี่เรวดี
ไซมาน
เธอร้องไห้อีกแล้วอ่ะเธอเป็นอะไรเธอบอกฉันได้นะ
ไซมาน ฉันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว มีเธอเพียงคนเดียว ไซมาน ฉันไม่อยากเป็นเมียขององค์วีรเสน ฉันไม่ได้รักพระองค์วีรเสน เธอช่วยฉันหน่อยนะ
แหมเรวดี เรื่องแค่นี้เอง จริงๆแล้วว่าฉันจะมาบอกเธอ ว่าเจ้าพี่วีรเสนน่ะเขาเป็นคนที่จิตใจดีเขาไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เธอคิด ใจเย็นๆนะเรวดี
ไซมาน ความจริงแล้วฉันเรวดี มีพระคู่มั่นอยู่แล้ว อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า ฉันเรวดีกับเจ้าพี่อารยัน ก็จะได้แต่งงานกันแล้ว แต่องค์วีรเสน เขาเป็นคนพรากฉันมาจากเจ้าพี่อารยัน เธอเป็นผู้หญิง เธอก็น่าจะรู้ดี การที่ถูกพรากรัก มาจากคนที่รักมากที่สุด มันเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน ไซมาน ฉันมองไม่เห็นใครอีกแล้ว เธอช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ช่วยปล่อยฉันไปจากที่นี่ได้หรือเปล่าฉันขอร้อง
เรวดี
นะไซมาน
เธอจะให้ฉันปล่อยเธอไปเหรอ
ฉันขอร้อง
ฉันเข้าใจเธอนะแต่ว่า ถ้าหากว่าฉันทำแบบนั้นลงไปอะ แล้วเสด็จพี่เวเสนน่ะ เขา
ไซมาน เธอเป็นน้องสาว องค์วีรเสน คงจะไม่ใจร้ายใจดำถึงกับเอาชีวิตเธอได้ นะ ไซมานฉันขอร้อง